โอเค สวัสดีครับ พบกับผม Professor S ได้ในเกม Octopath Traveler Champion of the Continent นะฮะ มีเรื่องที่จะต้องประกาศและแจ้งให้ทราบ ต่อจากนี้ก็จะไม่มีการ stream เกมแบบสาวๆ แล้วนะคะ โอเคก็คือต้องบอกงี้นะครับว่าจะไม่มีการ stream แบบผู้หญิงคุยกัน แต่จะคุยกันด้วยเสียงของผู้ชาย และก็จะใช้ภาษาผู้ชายพูดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการออกสาวในในทุกๆการ stream เกม หรือการรีวิวเกมนะฮะ เพื่อ keep look ให้สอดคล้องกับช่อง YouTube นี้นะครับ โอเค วันนี้หัวข้อหลักก็คือจะมาใช้หิน Traveler Sacred Seal ตั้ง สามสิบ เม็ดในการกดกาชา ซึ่งช่วงนี้ Change Encounter เริ่มอัปเดต มอรู เคอร์เจส โอฟิเลีย โอเบลิก มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วนะ ก็ไปที่เมนูนี้เลย Let's Gacha อันนี้ก็จะเป็นตู้ใหม่ลา ก็เป็นนักดาบ สุดเทพ แล้วเดี๋ยวไว้ว่างๆ เอสจะมารีวิวเขากัน และการรีวิวนี้จะเป็นรีวิวแบบไม่ stream นะครับผม โอเค สำหรับตู้ Sacred Guidance ที่เอสจะมาเล่นนะฮะ ก็คือมีทั้งหมด สามสิบ อัน ก็คือตามหัวข้อนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็จะมาประเดิมเม็ดแรก งานนี้ก็ขอไม่คาดหวังนะครับว่าจะได้กี่ดาว เอ้ยไม่ใช่ ได้ห้าดาวกี่ตัว เพราะฉะนั้นกดไปเรื่อยๆแหละ เน้นหนุกหนาน พอช่วงหลังๆเนี่ย หอ Ultimate Training อ่ะ เริ่มไม่ได้ drop พวก Traveler Sacred Seal มาเยอะพอแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ รีบใช้ซะเถอะนะ โอเค ประเดิมเม็ดแรกเลย งานนี้ถ้าไม่มีคนดูไม่ได้ซีเรียสนะ อันนี้จะลอง อัดรายการแบบไม่ส่งลิงก์ เพราะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เนาะ โอเค ประเดิมเม็ดแรก
より美しく、より。
เม็ดหนึ่งก็วิเวียนนะครับผมไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปที่เม็ดที่สองต่อนะครับ โอเค โอ้ มีอะไรวิงวิงวังวัง โอ้โห องศาแบบนี้ คุณอาจจะคิดว่าเป็นท่านไซรัสแต่จริงๆ โรเดียน <laughs> น่าเสียดาย เม็ดที่สามนะครับผม ไป อืมหืมหืมโอ้โอ้โหโห วิ่งบังกว่าแต่ก่อน แต่ทว่า โอ้โห ลูซี่นะฮะ ลูเซตต้า ครับผม น่าเสียดายครับ ไปครับ เม็ดที่สี่นะครับ โอเค อือหือ ไม่ใช่นะครับ เอ๊ะ
神様の祈りを受けない。
เมนโน่นะฮะ <laughs> น่าเสียดายจริงๆครับ ต่อมาเม็ดที่ห้าแล้วนะครับผม อือหือ ไม่ใช่นะครับ
患者を守るのも薬。
ริตะ ยังดีนะครับ drop สี่ดาวมาเยอะๆ ได้หินแรกเพียบเลย ต่อมาเม็ดที่หกแล้ว let's go อืม ฟาบิโอ ช่วงนี้ไม่เห็นห้าดาวโผล่นะฮะ โอเค น่าจะดวงไม่ขึ้น แต่ไม่เป็นไรได้ก็ดี ไม่ได้ก็ดีเหมือนกัน ทำไมไม่ได้ก็ดีล่ะฮะ โพรบ ก็จะบอกไว้เลยว่า การเล่นกาชาแบบมีความสุขที่สุดก็คือ การไม่คาดหวังว่าตัวดีๆจะต้องมาไวๆ และเราก็จะเล่นอย่างมีความสุขนะจ๊ะ อืม โอ้โห
私でよければ。
เชลบี้นะครับผม มาอีกสามเม็ดนะฮะ ในเซตแรกก็เป็นเม็ดที่เจ็ด ช่วงนี้คือต้องเป็นช่วงละลายหินไปก่อน แต่หลังๆจะไม่ได้ละลายแบบนี้แล้วนะ
一人前になってやる。
กูจิ โอเค ต่อนะครับผม อืม เม็ดที่แปด เอ๊ะหรือว่าเก้านะ เก้า เก้า ตอนนี้เก้า แงงแงงแงง ลุ้นนะ ถ้าเป็นทองดี มาเบล อืม ยังไม่ใช่ ต่อมาเม็ดสุดท้ายในเม็ดที่สิบ
どんなやつも料理してやろう。
โอเค เซตแรกไม่มีนะฮะ บายบาย ต่อมาเซตที่สอง เราก็จะนับเม็ดที่หนึ่งใหม่ เนาะ อืม น้องซันนี่ ต่อด้วยเม็ดที่สองนะครับ อืม
いつか必ず
มีนา
夢。
เม็ดที่สาม Let's go
早く一人前の踊り子にな。
แฮร์รี่ เม็ดที่สี่
かっこいい貴族、
น้องบิลลี่
それが。
ตอนนี้ก็เป็นตัวสามดาวที่นิยมปั้นในคอนเทนต์ง่ายๆ แบบกระชับฉับไว เม็ดที่ห้า ไม่เจอนะเนี่ย <laughs> เม็ดที่สิบหก
素敵な旦那様。
ไม่มีจ้ะ อืม เม็ดที่สิบเจ็ด อืม ใช่ไหม
私でよければ。
เชลบี้ แม็ก อะไรเนี่ย ไม่ใช่ละ มาสิบแปด อุ้ยไม่มีห้าดาวจริงดิ แต่ตอนไข่ห้าสิบเม็ดก่อนหน้านั้นในตู้โอฟิเลียโอเบลิกนี่คือได้เยอะอยู่นะ ไม่ไม่ไม่เขาก็คงช่วยเราได้แค่นี้แหละอะอย่าไปคิดมากเลย
い、いつか。
จูอัน มา สิบเก้า ทาฮี อันนี้ก็เป็น อันนี้ต้องบอกว่าดวงกุดเหมือนกัน แสดงว่าความน่าจะเป็นแบบห้าสิบเมตรมีมี chance ดีกว่าสามสิบ เนาะ อืม
いろんな踊りを見てみたいな。
ก็ถือว่าเป็นการลองผิดลองถูก ไม่งั้น โพรฟเอสเองก็อาจจะ ดวงดีเกินเกินไปในช่วงนั้น เหลือสิบสุดท้ายจะห้าดาวหรือจะ เกลือ ก็ <laughs> โอเค ต่อเลยนะครับผม กลับไปเป็นสาวดีกว่าไหม เป็นสาวแล้วแบบ น่าจะดีกว่าไหม ไม่ได้ครับผม วันนี้ก็ถือเป็นวันแรก เพราะฉะนั้น คุณจะต้องห้ามออกสาวเด็ดขาด
困っている人は助けて。
ลุ้น ลุ้น ไม่ทองเลยครับ ไม่ทองเลย มาต่ออีก อีกเก้าเม็ด เอาสักตัวเฮ้ย มาสักตัวนะ ขอร้องล่ะ มาสักตัวหน่อย ใครเอ่ย
商談成立だな。
บาละ เชี่ย เชี่ย เจ็บปวดรวดร้าว มา ยี่สิบสาม มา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 ใช่หรือไม่ ตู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 ไม่ใช่ฮะ
ラマス商会へようこそ。
น้อง เพีย อีกเจ็ดเม็ดสุดท้าย
どんなやつも料理してやろう。
ทริส ได้ทริสนะครับ โอ้โห โหดร้ายจัง <laughs>
困っている人は。
มาทีลี โอ้โห อ่ะ อีกห้าเม็ดนะ มันจะต้อง มันต้องมีห้าดาวโผล่มาสักตัวนึงอะ ต้องมีสักตัวนึงอะ มา มันต้องมีแหละ ต่อเลย ต่อเลย ต่อเลย
私の魅力を磨かない。
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ อีก สี่เม็ดสุดท้าย โอ้โห
いつか必ず
โอ้ โอ้
夢を。
โอ้ ไม่ใช่แล้ว อะไรวะ อีกสามเม็ดค่ะ ต่อเลยเด้อ
人助けこそ最も素晴
นะนี่ สองนะฮะ
神様に祈りを届け。
โอเค final check นะ อืม ก็ถ้าไม่ได้ห้าดาวก็ไม่ต้องเสียใจเนาะ เพราะ เพราะตอนนี้ก็ตัวเล่นก็เพียงพอที่ จะเล่นได้อยู่ โอเคฮะ เม็ดสุดท้ายแล้วกันเนาะ อืม One two three
カルツ義賊団の名を必ず。
อ่า ก็วันนี้ก็จะมาขอสรุปแล้วกันว่าใน สามสิบ เม็ดแรกไม่ได้อะไรเลยจ้า ผม น่าเสียดายมากไม่ได้ ห้า ดาวสักตัวเลยนะฮะ โอเคถามว่า เกลือไหมอันนี้เกลือจริงแต่เราอย่าไปหวังอะไรมาก เดี๋ยวมันมีตัวดีๆให้เรากดหาอีกเพียบ เพราะฉะนั้น อย่าเสียใจนะฮะ โอเคจริงๆวลาเนี่ยถ้า S จะกด S สามารถกดได้แต่ S ขอปฏิเสธไม่กดดีกว่า ส่วนโซเลก็ จริงๆเริ่มอีกนี่คือเซตของสเต็ปที่สองแต่ S ก็ขอไม่กดเหมือนกันนะครับผม โอเค ก็สำหรับทีมที่จะเอาไปสู้กับออสการ์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ก็ หากท่านใดมีทีมอื่นที่จะไว้ใช้ปราบออสการ์ก็ สามารถรีวิวได้นะฮะ โอเค ก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอทำการปิดไลฟ์กดกาชากันเพียงเท่านี้แล้วก็ พบกันตอนต่อไปใน part ของการรีวิววลาด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ